ดีครับทุกคนและตอนนี้9 9คืนก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมโทรเชาว์นะครับและเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูว่ามีอะไรใหม่มาบ้างและเดี๋ยวผมสอนทำภารกิจใหม่ทั้ง4อันนะครับถ้าดูคลิปจบเนี่ยถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยก็จะรู้และเข้าใจว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรมาบ้างถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ก็ติดตามแล้วไปรับชมกันเลยนะับ้ออะไะทุกคนเรามาดูดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะก่อนอื่นเนี่ยที่เข้ามาเห็นอย่างแรกเลยก็คือมีภารกิจใหม่นะครับ เปิดกล่องออฟฟิเซียนแค่กล่องเดียวหรอเอ้อแค่กล่องเดียวก็น่าจะง่ายหรือเปล่าหรือมันเป็นกล่องหายากคาปูอุกบาท20ตัวเนาะขุดอุกบาท25ิลูกพาไปเทม5อันที่เมเทโอเอนวิลเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอาชีพใหม่หรือเปล่า,าไม่มีอาชีพใหม่มานะทุกคนรอบนี้ปะเราไปเล่นกันเลยดีกว่าอาล่ะเดี๋ยวเรารีบตัดหมนะ้เนาะแล้วเรามาสำรวจดีกว่าว่ามันจะมีอะไรที่แปลกตาแปลกใจไปมั้งอุ้ยทุกคนกล่องเพชรในวันแรกเอาเลยดิ ก็เปิดเลยดิอุ้ยรอบแรกเลยที่ผมเจอแบบนี้รอบนี้มาดวงดีจัดได้เลยได้คุณนายอุ้ยทุกคนดูดิผมเจอแปลกแปลกลบ้านติดๆดกันเลยสองหลังเนี่ยทุกคนดูดิบ้านแบบติดกันนะอุ้ยนี่ไงทุกคนทุกคนคืนที่สามคืนที่สามโอ้กวางก็ไรนี่ทองฟ้าเป็นสีแดงแบบวิปริตแปรปรวนทันใดนู่นๆๆมาแล้ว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 ,มา,ลวมาแล้วครับมาแล้วครับ น oh well. ู่นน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 ู่นตรงนู่นตรงนู่นโอ๊ยจมน้ำนู่นนู่นทุกคนมันมาแล้วโหโอ้โหว้าวว้าวอุ๊ยนี่ไงทุกคนนี่ไงนี่ไงอยู่ใกล้บ้านเราเลยดิดูดิอยู่ใกล้บ้านเราเลยแบบใกล้แบบใกล้มากอ่ะอืมอันนี้น่าจะเป็นแร่ที่เราต้องมาขุดเนาะส่วนนั้นคือปูอืมปูมันก็จะได้เศษแร่นี้มาด้วยเนาะเมเทโอชาร์ดเราสามารถใช้ขวานขุดได้ไหมอุ๊ยได้มีเสียงแก๊ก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 เนี่ย อุ้ยอะไรอะโกชาติเศษทองกับเศษอุกรบาตท,ทุกคนทุกคนทุกคนโอ้ผมเริ่มแบบผมเริ่มรู้สึกกินอายของไมค์ครับผมเป็นนักขุดแร่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจโซนลาวาด้วยนะเพื่อมันมีเอ็นวิวอันใหม่ที่เขาบอกมาเพราะว่าเหมือนเห็นว่าอุกรบาตเนี่ยจะตกไปโซนลาวาเยอะมากเลยแต่ไม่รู้มันเป็นแค่มันมันเป็นแค่คัสซีหรือเปล่านะน่าจะได้แร่ใหม่หรือเปล่าขอลองขุดดูหน่อยอุ๊ยอะไรอะ ออกซิเดียนออกซิเดียนอตอนนี้เรามี3แร่แล้วนะมีแร่ออฟซิเดียนมีแร่ทองแล้วก็แร่อุกบาทแล้วในที่สุดความฝันในการขุดเหมืองของเราเก็ได้เป็นจริงจากการที่เราเห็นเหมืองมาตั้งแต่เกมเปิดแต่ว่าเราเพิ่งจะขุดหินได้ตอนอัปเดตนี้แถมไม่ได้ขุดในเหมืองด้วยเอาล่ะเดี๋ยวของเราวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมขอสร้างนาฬิกาก่อนตอนนี้แบบไม่รู้วันรู้คืนละ เอนวิวไม่ได้อยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะเดยวนะทุกคนส่วนลาวาไม่มีเลยเหรอภูกระบาดแสดงว่ามันสุ่มตกแค่ส่วนปกติเนาะกดแผนที่มาแล้วมันมีนี่อยู่เห็นเปล่ามันคือลาวาเอนวิวไม่รู้เหมือนกันมันคือเวิร์กช็อปอันใหม่มั้งเดี๋ยวเราต้องลองเดินไปดูอะอุ๊ยนู่นนู่นนู่นทุกคนเวิร์กช็อปอันใหม่นี่คือเอนวิวอ๋อนี่คือเอนวิวอันโอ๊ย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 ติดติดติด อันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่าสเต็ปหนึ่งเนี่ยให้ทำลายก้อนหินออกก่อนสเต็ปสองเนี่ยให้เราหลอมน่าจะให้ปโยนใส่ลาวาส่วนอันที่สองนี้น่าจะเป็นโยนใส่น้ำหรือเปล่าน่าจะใช่ที่เขาบอกน่าจะเป็นอวิธีนี้นี่น่าจะเป็นออฟซิเดียนอย่างเดียวเนาะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราลองขาบอะไรมาเล่นๆ่นซะหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราขับเครื่องอัลเกตชุดเกาะกับเครื่องอัลเกตขวานเราเนาะที่เลยออที่สองอันนี้เดี๋ยวเราขับที่หลัง เราใช้เลย,ยขวานเราแบบเป็นขวานทองแล้วทุกคนดูดิอฮ้ยเป็นขวานทองแล้วละเดี๋ยวเราลองตัดไม้ดูตัดไม้หนึ่งสองสามสี่โอ้รู้สึกว่าเราจะตัดเราจะตัดเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งเราจะตัดเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะแต่ไม่มากเดี๋ยวถทามันเป็นขวานทองอย่างนี้เราสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้หรือเปล่ายังไม่ได้เนาะยังไม่มีเสียงฮัลโทุกคนเดี๋ยวผมเป็นวัยรุ่นขุดแร่แล้วกันนะ แต่จริงๆผมอยากได้ขวานแดงมากกว่าเนาะผมรู้สึกว่าขวานแดงนี้น่าจะช่วยเราขุดแร่ได้เร็วมากกว่าเดิมหนึ่งสองไมไง่มันแตกแล้วแตกอันเดียวดิเยจัดอ้าวเราไม่ต้องขึ้นก็ได้นี่ทุกคนเราแค่จับมันโยนก็ได้ลอะอะแล้วเขาบอกว่าให้เราไปหลอมให้เราไปหลอมในแล้วมันหลอมยังไงผมก็ไปใส่ลาวาแล้วนะเดี๋ยวเราลองเอาไปหลอมในใบโอมลาวาเลยแล้วกัน โอ้ยตกใจกำลังทำสมาธิอยู่ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยแล้วเมื่อกี้ย่อดไปตรงไหนเนี่ยเอาเอาเอาแย่แล้วทุกคนเมื่อกี้ผมย่อดไปตรงไหนนะเอาอยู่นี่มันก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ่ะมันมีบัคที่ออฟซิเดนจะไม่หลอมเป็นแร่อยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาแก้บัคแล้วผมก็ต้องรีเกมเพื่อที่จะเล่นใหม่นะอา้าวผ่านแล้วผ่านละวหนึ่งอัน ภารกิจละหนึ่งอันทุกคนภารกิจอ่า่าปูยี่ห้าตัวนี่ทุกคนผมก็ทำภารกิจอ่าขุดแร่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะขุดยี่สิบห้าอันดรอปออกซิเดียนลงไปในลาวานี่ไงได้แล้วทุกคนโอ้โหในที่สุดแล้วเราก็เอาไปใส่ไว้นในน้ําเรียบร้อยเราได้ออกซิเดียนอีกกอตมาสองอันแล้วทุกคนโอ้มีรองเท้าออฟซิเดียนด้วยทุกคนลองทําเล่นดีกว่า นี่รองเท้าออกซิเดียนครับทุกคนมาแล้วครับรองเท้าออกซิเดียนของผมอ้าวก็โดนผมก็โดนไฟลวกเหมือนเดิมนี่มากล่องออกซิเดียนเราวางกล่องออกซิเดียนไว้ปุ๊บ <c oughs> ชุดเกอออกซิเดียนทุกคนเฮ้ย <c oughs> ตอนนี้ผมอ่าอัพเนี่ยนะ ผมได้อชิเม้นเอันนียนะอชิเม้นเรียกว่าอะไรนะอนชิเม้นวางกล่องออกซิเดียนตอนนี้ผมมีทั้งชุดเกาะทั้งรองเท้าแล้วเดี๋ยวผมให้หมาลองกัดดูอีกนิดนึงทีนึงโอเคอ๋ออ๋อทุกคนมันเป็นชุดเกาะไปสู้บอลหรือเปล่าเพราะมันระเบิดระเบิดได้ด้วยอุย้ยกว้างมา โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำภารกิจอีกอันนึงเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ผมทำภารกิจครบเรียบร้อยนะจริงๆกะว่าจะสอนทำภารกิจอีกคลิปหนึ่งนะแต่ว่ารู้สึกว่าภารกิจรอบนี้เนี่ยทำง่ายมากมากัดมากัดหน่อยตูมอืก็ก็ถือว่าดีนะทุกคนถือว่าดีแต่ก็ไม่ได้แรงมากเป็นไงทุกคนเท่ปะโหเท่จัดทำไมสีเหมือนลัทธิที่มันอยู่ข้างๆผมเลย ผมรู้แล้วคอมโบนี้เนี่ยมันไว้คู่กับไอ้น,นี้ด้วยตั้งโลอะใส่ตั้งโลอะทุกคนใส่แทงอะนี่คือชุดเกาะใส่แทงเลยเนี่ยออฟซิเดียนเนี่ยคือแพทนี้นี่เ,นเหมือนจะเป็นการบับบับใส่โลนะบับห้โลให้โล,โลมันมีประโยชน์แล้วโลวตอนนี้น่าจะมีประโยชน์แล้วนะใช้รับดาเมจแล้วก็ระเบิดเป็น a อ e มาแล้วผมก็ได้ชุดครบเป็นที่เรียบร้อยนะชุดครบทั้งตัวละมาเดี๋ยวเวลาทดสอบผมต่อให้ผมต่อให้สามตัตว ตอนไอ้สามตัตวนี่กัดผมบึ้มเฮ้ย <c oughs> แต่มันเจ็บมันกัดแรงอยู่ผมผมนี่แหละผมผมไม่อยู่ละตอนนี้เนี่ยผมก็ทําการรีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็คือตอนแรกคิดตอนแรกนี่คิดว่าจะเป็นอัปเดตเล็กๆแต่ว่าก็เอาเป็นว่าก็ก็ไม่ได้เล็กมากเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ <c oughs> บายบายครับทุกคน